มันพาผู้ใดมาอีกเนาะบ้าน
แม่สวัสดีจ้า
แฟนตั้มแฟนตั้ม
อาทิตย์ก่อนกับผู้หนึ่งอาทิตย์นี้กับผู้หนึ่งจ้าสิให้แม่ทำความหูจักกับผู้ใดกระดอกกระเดียเปลี่ยนหน้าไปเรื่อย
เอาเธอ แม่เพิ่นบอกมันหมายความว่าไงนี่
เธอบ่ต้องฟังแม่เขาเด้อไปนั่นเดี๋ยวเธอท้าโลน่ะเธออยากเล่นน้ำน้องมวยบ่
ว้ายทาโร่โตเป็นหนุ่มแล้วน่ารักจังเลย
ตั้มมานี่เดี๋ยวนี้เลย
แต่ว่าผู้นี้ข่อยฮักของข่อยอีหลีได้แม่
มีหยังกันบ่จ้า เธอแม่
บ่มีหยังดอกเธอบ่มีหยังเขาคุยกับแม่ซื่อๆว่ามื้อแลงสิหาหยังสู่เธอกิน
เป็นหยังผู้แม่หาให้เป็นหยังคือบ่เอาเสาแหล่คุ้มวัดนั่น
อุ้ยสิเอามาหยังจังสันแม่ไปแต่วัดไปแต่วะไปคู่มือหรือบ่แม่นมักงี้คู่กับบ่จักพุ่น
เสาหยองท้ายบ้านนั่นเด้เฮ็ดเวียกก็เก่งเป็นหยังคือบ่มักผู้จังสั่นแน่
ไก่ย้อนเฮ็ดเวียกเก่งนี่ล่ะข่อยจังบ่กล้ามักเอ้ยข่อยก็เห็นนี่ล่ะแม่ผู้ยาผู้หญิงจังใดแบกสอบเขาเทียละสี่สอบพุ่นสอบปานพร้อม
แล้วนี่เด้มึงคือมาเขาสั่นกูเห็นแตงแต่หน้าเต้นแต่น้ำรถแห่
ผู้นี่เขาก็มีดีของเขาอยู่แม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็เก่งไปห่างบ่วงพ่อกันผู้เด้อจังได้มักผู้นี่เธอมีหยังไหมแม่เขาล่ะมื้อนี้ได้หยังมาต้อนเอาให้เพิ่นเบิ่งแน่
โอ้อันนี้จ้าแม่ บักสมเขียวหวานร้านนี้แซ่บแซ่บจ้า
สมเขียวหวานอีกแล้วผู้มือหวานซื้อมากูยังกิน
บ่มีหยังดอกเธอแม่เข้ามากินสมเขียวหวานก็หยังนี่ตัว
อืม
ได้หยังกินล่ะแม่สู้ผู้สาวก็กินมื้อแลงแม่
จำแก้วปนปานแล้วเนี่ยมันไงกินได้อยู่บ่กินได้ก็กินกินบ่ได้ก็อดเอาไปกินอยู่บ้าน
กินได้อยู่จ้าแม่ อยู่บ้านหนูก็มักกิน
เห็นบ่แม่บอกแล้วผู้นี้เลี้ยงง่าย
โอ้ยปลาอยู่กับคูมันเบิดแล้วมีแตะเขียดกันนะสิมกกินเป็นอยู่บ่
ตำหูอยู่เด้ที่แม่เฮ็ดจังซี่น่ะแม่เฮ็ดใส่เขาอยากให้เขากลับบ้านแม่นบ่
โอ้ยแนวมักหนูเลยแม่แหงใส่ผักอีตูแห้งแซ่บ
ไปเฮ็ดแนวกินสู้เขากินซีนหมูซีนงัวอยู่ตู้ก็เฮ็ดโลด
บ่กูบ่เฮ็ด
อันบ่เป็นหยังก็ได้เธอ เดี๋ยวมาแลงพาเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวปากทางก็ได้
ตั้มบอกว่าไปเฮ็ดแนวกินสู้ผู้สาวตั้มกินเดียวนี้
จังสี่ได้ไหมกูจังสี่เอิ้นลูกไผ่ได้เต็มปาก
สิเฮ็ดแล้วแม่นบ่บานแม่
เฮ็ดเดี๋ยวแม่สิไปลาบงัวเฮ็ดน้ำตกตำแก้วกะปิทอดปลาทูถาแม่นบ่อีเตยมันมักกินจังสี่ได้เนาะตำเนาะโดยเฉพาะแก้วกะปิ
เตยใด
บ่แม่นบ่ตำแม่หยอกเล่นซื่อๆเตยนั่นมันหลานไม่ใช่พัวดอกสม
ส้มไดจ้า
บ่แมนเธอบ่แมนบ่แมนแม่บอกเขาไปซะแม่ว่าบ่แมน
มันแม่นซื้อหยังละหั่นกูก็คิดบ่ออกสมุดจดซื้อผู้สาวมึงกูก็บ่ได้เอามาน้ำพร้อม
ป๊าดหลายคนจะต้องเขียนซื้อไว้พุ่นบ่จ้าแม่
ใส่กันน่ะแม่เบิ่งหน้าคักๆกันน่ะโอ้ยแม่จื้อได้แล้วอีหนูโอ้ยเดือนก่อนนี่โตกะมาแม่นบ่ลูกโอ้ยแม่ไปเฮ็ดแนวกินไว้ถ่าคนนะลูกเด้อ
โอ้ยเธอเธออย่าไปฟังแม่แล้วหลายแม่เขาร้องใจลูกไพ่ไม่ไปจังสั้นหลาก
แมนบอ
แมนเสียเขาโลดนาน้อยนา
ไผน้อยนะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเขาหยอกเธอเล่นซื่อๆคือแม่น่ะล่ะร้องใจเขาฟัง
ไผเขาฟัง